เรามาเริ่มที่โปรแกรม Illustrator กันก่อน ให้เราสร้างสี่เหลี่ยมสีดำขึ้นมา 1 ชิ้น ทับรูปภาพที่เราต้องการจะปรับสี ให้เรามาที่ Opacity เลือก Layer Style แล้วก็ปรับเป็น Color พอเราปรับเป็น Color แล้วเราจะได้ขาวเทาดำเนี่ย 100% ทีนี้ถ้าเราไม่อยากได้ 100% นะครับ เราสามารถปรับ 50 ปรับ 60 อะไรเงี้ย ปรับได้หมดเลยตามที่เราต้องการ เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบให้ดูว่าแต่ละค่าสีต่างกันยังไง ซ้ายสุดจะเป็นขาวเทาดำ 100% ภาพกลางจะเป็น 50% นะครับ ส่วนขวาสุดจะเป็นภาพ original วิธีที่ 2 ใน Illustrator นะครับ กับเวกเตอร์ที่เป็น Object ให้เราเลือก Object มาที่ Recolor เลือก Advanced Option แล้วเรามาปรับ Global Adjust นะครับ แล้วลองดึง Saturate เนี่ยให้สุดเลย การดึง Saturate เนี่ย 100% อ่ะ มันจะลดค่าสีทั้งหมดนะครับ ให้เหลือแค่ขาวเทาดำ วิธีการนี้ใช้กับไฟล์ที่เป็นเวกเตอร์เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้กับไฟล์ที่เป็นรูปภาพได้ เรามาลองดูกันครับว่าผลลัพธ์ของ 100% 50% แล้วก็ภาพ original ต่างกันยังไง ในวิธีการนี้ สุดท้ายนะครับ วิธีการปรับภาพใน Photoshop นะครับ ให้เรามาที่ข้างล่างนะครับ เลือก Effect Hue and Saturate พอเราเลือกไปแล้วนะครับ ค่า Saturate เนี่ยจะเป็นแท่งๆอย่างนี้ ให้เราดึงกลับไปที่ซ้ายมือสุด มันจะเหมือนคอนเซปต์ใน Illustrator เมื่อกี้นะครับ คือเราดึงไปลบ 100% ภาพก็จะเป็นสีเทา ถ้าเราอยากได้สีเทาแค่ไหนเราก็ปรับตรงเปอร์เซ็นต์นี้เหมือนกัน คอนเซปต์เดียวกันเลย